แนะนำทีมสู้หอคอยชั้นที่ สามร้อย ที่เราจะเจอพลายคางูระคลายด้วยตัวละครประเภทที่เราสามารถใช้ได้แบบจำกัดมีตัวไหนบ้าง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ หอคอยชั้นที่ สามร้อย ถือว่าเป็นบททดสอบสูงสุดณปัจจุบันนะครับสำหรับ patch นี้นะ โดยเราจะสามารถได้รับไปเลือกเราสามารถเลือกหนึ่งในนี้ได้เลยนะครับสำหรับหอคอยชั้นนี้เราจะเจอเลยก็คือพลายคางุระคลายเอสไอรินแต่ละตัวแน่นอนนะครับ ซี หก ความสามารถสุดทางเลเวล skill ถูกอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว มีทั้งลดพลังป้องกันนะครับของพลายนะ แล้วก็คืนชีพเรียกได้ว่า skill แบบจัดเต็มค่า status ก็สูงเอาเรื่องนะครับ เพราะว่าพลังโจมตีกายภาพถึง แปดพันเก้าร้อย กันเลยทีเดียวนะครับ ไม่น้อยคังุระพลังโจมตี แปดพันเก้าร้อย เช่นกันนะครับ speed สี่สิบสี่ อัตรา critical สี่สิบห้า เข้าเป้า หกสิบสี่ ต้านทานอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าโอกาสจับติดของเขาเนี่ยสูงแบบมากๆ แต่ถ้าเราจะจับเขาให้ติดยากมากๆเหมือนกันนะครับ เขาทำเราได้ แต่เราทำเขายากนะครับ ส่วนคลายโหดูพลังโจมตีครับ อัตรา critical เรียกได้ว่า damage จัดจ้านแน่นอนนะครับ ในส่วนของห้องที่ สาม ยิ่งไปกว่านั้นในส่วนของ S เนี่ย เวลาเขาใช้ skill ultimate นี่ครับ มีขจัด debuff ได้ด้วยโคตรดี ส่วน passive ก็ยังมีพวกอำนาจเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ ไอรินเนี่ยจะช็อตได้ด้วยนะครับ มีเข้าเป้าเยอะมากไม่แพ้กัน เรียกว่าการสู้ชั้นที่ สามร้อย ไม่ง่ายนะ เพราะว่าเป็นตัวสายกายภาพ แล้วเราต้องใช้ตัวเวทในการสู้สำหรับตัวละครที่แนะนำให้สู้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเมลคี ซี สอง ก็ได้ มีลินก็จะง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครมีจูริบอกเลยว่ายิ่งสบายไปอีกนะครับ เพราะว่าจูริเรียกได้ว่าเป็นตัวละครสำคัญแบบมากๆเลยนะ แต่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเราต้องทำ speed ให้มากกว่าด่านนี้นะครับ สองร้อยสิบสอง เนี่ยเราต้องทำ สองร้อยสิบสาม ขึ้นไปนะครับ โดยเราสามารถใช้ทีมนี้ได้นะครับสำหรับเป็นทีมที่จบได้ไวผ่านได้ง่าย ก็เน้นจำนวนการรีเป็นหลัก หลักๆเลยก็คือขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ เราต้องพยายามเก็บ skill ดับศูนย์ไว้ห้องที่ สาม นะครับ อันนี้จะสำคัญมาก และลุ้นให้ติดพวกไอริน พวกพลายอะไรพวกนี้ครับ ถ้าติดคังุระด้วยก็จะดี การ set skill เราจะเซตแบบนี้นะครับยอนฮีก่อน แล้วก็ฉีดห้อง สอง เราก็พยายามเก็บ skill ไว้ใช้งาน skill เท่าที่ได้ ก็เดี๋ยวมาดูค่า status กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับลีน่าก็ทำ เอส พี ให้สูงใส่เซต เอส พี ไปได้นะครับ จริงๆเนี่ยไปใส่บล็อกสัก สี่ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับพยายามอัปเกรด skill ด้วยนะครับถัดมาเมลคีเมลคีเราใส่เป็นเซตบล็อกนะครับพยายามทำบล็อกให้สูงเข้าไว้นะแล้วก็มีพลังโจมตีด้วยก็จะช่วยได้นะครับเพราะจะได้ละลายศัตรูได้ไวแหวนก็สำคัญนะครับจะใส่แหวนอำนาจก็ได้แหวนอมตะก็ได้นะครับแต่แหวนอำนาจจะดีกว่าถัดมานะครับนั่นก็คือยอนฮียอนฮีก็จะเป็น damage หลักพยายามอัพ skill ให้เต็มแล้วก็ถ้าเป็น ซี หก เนี่ยจะง่ายในการต่อสู้ด่านนี้แบบมากๆนะครับเพราะว่าจะได้ buff เพิ่ม damage ความเสียหายเวทที่เราสร้างมากขึ้นนี่เลยครับทำคีให้สูงก็ไปใส่เซตคีก็ได้นะครับพื้นฐานแล้วก็ใส่เป็นแหวนอมตะต่อมานะครับนั่นก็คือวาเนซ่าวาเนซ่าเราจะทำพลังโจมตีเวทให้สูงเลยนะครับไปใส่เซตพลังโจมตีได้เลยนะเพราะตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญแบบมากๆนะครับพอเอามาลดเกราะได้ด้วยตีก็ได้ skill ก็ได้นะครับด้วยความที่ว่าเราทำพลังโจมตีสูงแต่ก็อย่าลืมทำค่า status อื่นๆเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันนะครับถัดมานะครับนั่นก็คือจูริจูริเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างฟรีสไตล์พยายามใส่เซตนี่ละกันนะครับหมอผีเพราะว่าจะได้อัตราปรับใช้ผลโอกาสการติดดับศูนย์ของเราก็จะง่ายขึ้นไม่งั้นก็ต้องไปอัปเกรดเลเวลของ skill ใส่แหวนก็เป็นคืนชีพนะครับส่วนวิธีการเล่นก็ไปลองดูกันประมาณนี้
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม น่าตลกสิ้นดียังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เมฆฝน ก่อตัวแล้ว
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ความมืดมิดของเจ้า นางบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
ฉันจะฝังเธอลงในทรายแห่งกาลเวลา
แทงทะลุให้หมด
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย หา
เมฆฝนก่อตัวแล้วไปซะพลังแห่งอัศนี
ลมแห่งทะเลทราย ข้ามองเห็นความตายของเจ้า ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู ข้าจะอยู่กับเจ้า จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้น
บทเพลงแห่งการรักษา
ๆดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
ข้าจะอยู่กับเจ้า
จงขาดสะบั้น ย่าฮ่า เป็นร่างทดลองของ
หา ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา หา
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
ฉะนั้นนี่ก็คือแนวทางในการต่อสู้หอคอยชั้นที่ สามร้อย หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่พันหน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมของดี